แสงเขาเลย
โอเคเอามา
สวัสดีครับสบายดีพี่น้องทุกคนเนาะคือตอนนี้เราก็ยังอยู่กรุงเทพอยู่พวมถ่ายรายการแล้วถ่ายรถบ่ต้องมาแนมหน้าข้อยนะ
มันที่เขา
ข้อยเข้าไปไสบ่ได้เข้านะ
เสียงมันที่เขาจะบอก
ได้บ่เห็นบ่บ่
คือตอนนี้เราก็ยังอยู่กรุงเทพอยู่นะทุกคนเนาะทีมงานจะกลับก่อน ทีมงานจะกลับอ่ากลับเวียงจันทน์แต่ว่าข้อยบ่ได้กลับเนาะจะยังอยู่กรุงเทพคือเก่า ตอนนี้ก็อยู่บ้านอ้ายเนาะอยู่บ้านอ้ายโอ้ยหลุดแล้วผู้พิลึกเถอะวะเอาผอกเอาผาดอันนี้ก็รถบาซูบ้านหลังสิบสามล้านทุกคน
นี่เอามาเจอกันที่
สระนี่คือสิบ่ได้มีโอกาสได้ซื้อแต่ว่ายังดีเนาะมื้อแลงเฮานอนนี่เนาะประมาณอีก สองสาม วันเนาะเฮากลับปากเซกลับอุบลเนาะทุกคนจะนั่งเครื่องจะนั่งเครื่องกลับอ่าอุบลแต่ว่ามื้อนี้ก็ยังอยู่กรุงเทพอยู่พวมถ่ายรายการแล้วถ้าใครอยากเบิ่งก็ไปเบิ่งช่องโสภณาเนาะถ่ายรายการนั่นนี่
มา กับพ่อตีโบไหนเนาะ
แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่ง
มันซุกเลย
เขาไปอันนั้นถ่ายคลิปโปรโมทห้าน
ไปดี เอาลูกเคย
ไปงานคอนเสิร์ตวังเวียงก็บ่ได้ไปนำเนาะทุกคน
อย่าลืมนะทุกคน
เนื่องจากว่า
ที่เรา
คาเวียกคาภารกิจหลายอย่างก็เลยบ่ได้ไปคอนเสิร์ตกับทีมงานแต่ว่ามาถ่ายรายการนี่ก็มาถ่ายอยู่นี่เนาะมานำกันได้ผู้บ้านแต่หลังนี่คือกันเบิดทุกคน
สกายขับบางเวียง อันหลังจากเกมกับมาเจอกัน
เบื้องหลังเบื้องหลังเดี๋ยวถ่ายเบื้องหลังให้เบิ่ง
มามากันแน่นอน โอเคเอาสองสาม
สบายด
สบายีดีทุกคน
อ่าพวกเขาลูกเคย
ใส่หมอ
อ่ามันซุกมันซุกแม่นบ่มันซุกบ่
เออเอาใหม่
วันที่เสาร์อันนี้เลยนะวันที่
เออวันที่
นะ
เสาร์หกเลยก็แล้ว
เลย
วันที่สิบหกนี้เนาะเจอกันทุกคนที่
โอเคเอาเดี๋ยวก่อน
คือได้ไปคอนเสิร์ตคักเถอะวะ
เป็นไงบ่ได้ไปเนาะมันมันบ่ไปเองเด้อเป็นไงเด้อ
ไปจังได้โสภณาให้เงินล้านเดียวเนาะ
เนี่ย
ค่าปี้ยนต์ก็
หาเสียน
หาแสนแฮ่งหนักกว่าเก่าค่าไปค่าเดินทางมันก็แพงให้แต่ห้าแสนกีบก็เลยบ่
ใส่หมอ
อ่าวันที่เก้านี่เนาะอย่าลืมมาเจอกันกับความดี
ไปเนาะ
สกายขับวังเวียงคนอย่าลืมมาม่วนมามันเหมือนกันเลยทุกคนเด้อที่วังเวียงเนาะ
บายบาย
หลายหลายเด้อทุกคนเดี๋ยวผมเอาสิแจกเสือลูกเคยสมองให้
ขอหลายๆปิ้วปิ้วปิ้ว
แล้วก็เกิมน้ำเนาะ
มีใครอยากได้ก็มาเอาเด้อ
อ่าเจอกันทุกคนมาหมดน้ำมันกันหลายๆ
คันไม่มีใครอยากได้ก็มามาคือเก่า
เจอกันทุกคนเต็มเป็นแบรนด์เต็มวงไหนแล้วทุกคน
อ่านะโอเค
อ่า
see you
อยู่
เดี๋ยวสตาร์ทต่อกัน
ฮีป้อมตัวอยู่อันน่ะเอาไปแจกเขาเลยติ
เออแม่แม่นะจอก
ในกระเป๋าจ้า
โอ้หลังบ้านเราคักไว้สิน่าจะซื้อหญ้าเทียมสิมากกว่าเด้อทุกคนคักเด้
เอาอยู่นี่บ่
เดี๋ยวมันคักดีกินข้าวนี่ก่อนฟ้าวเมื่อดอกนะโอ้ฟ้าวไปซะวะโอ้ยอยู่กรุงเทพก็บ่
ไม่ได้เอา
อยู่นี่แหละบ่เมื่อดอกสิเมื่อหยัง
เอาใส่เกือบเอาเปลี่ยนเกือบ
ใส่กระตุ้น
เอาเกือบซื้อ
ไปใส่สิเมื่อบ่
ใช่
บ่เมื่อนะ
เอ้ยฝากเกลือให้นะ
โอ้
เพราะว่ามันจะข้าม
โอ้ย บ่เมื่อดอกกูเชื่อกูนี่
นี่
โอ้ยบ่เมื่อดอก
เมื่อนะ
โอ้ป้านว่าเพื่อนจะไม่ทิ้งกันป้านว่าจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป บ่เมื่อดอก
เมื่อ
เฮ้ย
เมื่อนะ
โอ้ ป้านว่าจะไม่ทิ้งกันว่ามาถิ่มกันอยู่นี่เนาะ
น่าจะมาซ้อมสเต็ปรอบานครับ
เอาไปเอามา
อันนี้จะเป็นสับขาหลอกหลัง
ซับขาหลอก
เอ้ยสับสับหลอกหลัง
หลอกที่มัน
อันนี้แสดงแสดง
แสดงอ๋อ แสดงคือเว้ย
คือ ไปอยากเจอได้เนาะ
เดี๋ยวเลย มึงเห็นเจอยัง
เตะบาน
โอ้พวกเจ้าไปเตะกับทีม ซอซอคือคือว่าเสียสี่นัดเสียเบิดสี่นัดพู
บ่มีแห้งเนาะพลังท้อง
เสียตลอด โอ้จะกินท่อมอีก บรรยากาศดีงามมาทุกคนเนาะไผสิเข้ามานี่แม่นคนธรรมดานี่เขาบ่ให้เข้าได้นี่แบบมาบ้านนะมันต้องบอกเคลื่อนเลขที่แล้วก็ต้องมีเจ้าของบ้านยืนยันอีกอืม มีเจ้าของบ้านยืนยันเพราะว่าสาเหตุที่ข่อยยังอยู่นี่ด้นกะเพราะว่ามีนัดถ่ายคลิปกับอ่าอ้ายเรือเฟือเนาะแล้วก็ อันแหละกับยูทูบเบอร์หลายคนก็เลยบ่ได้เมื่อโอ้กระหอกทุกคน กระหอกเด้นี่ บ่สู้ก็สิเมื่อเนาะเนาะ
ไม่ได้ช่วยนะคุยไอ้แต่ก็
นี่เนาะมาอยู่บ้านพี่นัท
ตะมุตะมิแต่ไม่ได้ช่วยไม่ได้
มาพี่แจ็คมามาเจอผอยตาหนึ่งมา คันเสียจะไปต้องกลับเด้อเอาบ่พนันกันบ่
ว่า
เจ้าก็เฮ็ด
ผมจะทำแบรนด์ปลาร้านะ
อ๋อได้
เขาเพราะว่าพี่เพชรแกก็น่าจะ โรงงานแกยังไม่เสร็จแกแกก็ในก็เลยแบบว่ายังไม่ได้ให้คำตอบ
อ๋อเนาะขอบใจเนาะสแป๊บซี่ที่เป็นสปอนเนาะ
อืม
บ่บอกจังซี่สปอนแบบนี้เขาก็สปอนเซอร์เลย เวลาเขาถ่ายคลิปยังเขาต้องแบบโชว์ก่อนเขาเห็นก็โอ้มันโปรโมทของเขาได้เขาก็
ใจเด้น้องเซลซีเนาะ
อ๋อขอบใจน้องเชลซีเนาะ
นี่พี่ต้องขอบใจพี่นัทพี่ตัวเราซื้อมาให้กินพี่ตัว
เออก็ขอบใจเราอีกบาดหลังไม้หลังไม้เออหน้าไม้แล้วเนาะ ขอบใจเด้อ
เอฟ ซี ที่เบิ่งน่ะ
น่าจะฮู้นะมื้อนี้มา
โอ้ยหู้ได้คนไทยหู้หลายขนาดได้น้องเชลซี
ทีมทีมเตะบอลน้องเชลซี
ที่สุดเลยเนาะ
ซีอันนี้บิ๊กบอสเนาะ อันนี้
บิ๊กบอม
อันนี้บิ๊กบิ๊กแหว
เราจะเป็นเตะมือได้ก่อนทางหลัง
สิบเจ็ดสิบแปด
เดือนนี้
เจ็ดแปดเรียกกันเนาะเพราะว่าสิบแปด
เดือนหน้า
เดือนสอง
โอ้
สิบเจ็ดสิบแปดพอดีเลยพอดีไปงานกรรมเมียโซออกลูกสิบเจ็ดสิบแปดกัน ออกหกตัว หกตัว เอาจะตัวหนึ่งเอาก็เมียมันได้หัน ออกหกตัว
ตัวนี้มึงนำเลย ดูมึงนำ
อันนี้ยิงยาวกลับเลย
ลูกนำกัน
จะไปนอนอยู่โคราชก่อนพรุ่งนี้ค่อยกลับพี่
เพราะว่าเขามีนัดอยู่โคราช ต้องได้ไปโคราชดิวไว้
ยังเอาเบิ่งว่า
เดี๋ยวเดินทางกันปลอดภัย เจอกัน
เจอกันครับ
พอไปใช้ดินก่อนจะคืนหนึ่งมันกระเทือน
มัน เตะเตะอยู่ลาวนี่แข่งเป็นรายการ
เออ ถามว่า
เออแข่งเงินรางวัล
เพราะว่าผมจะเอาไป
รายการใหญ่นะเพื่อนโปร
เป็นรายการ
จะไป
เดี๋ยวเจอนะทุกคนนี่เจอพี่แจ็คนี่คอยโหดชุดในปากเซในลาวนี่ไฟสูได้นี่
ได้ได้เดี๋ยวถามให้
มาพี่แจ็คมาเสียในเบิ่งมา
เดี๋ยวค่อยเจอกันตอนค่ำไปถึง
ส่ง
นี่นะ
นู่นก่อนแล้วทักหา
นี่นะนี่
เออไปไป
บาทหนึ่งนี่
เจอคนไกลๆก็ได้นะ
จะรู้ค่าใช้จ่ายละเอียดว่าเออแบบทำ
โอ
ของมันเนี่ยมัน
้
ประมาณเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่นะ
มันอยู่ไกลกันก็ได้นะ
ต้องเริ่มหมื่นขวดหรือว่าสองหมื่นขวดหรือว่าต้องเริ่มจากไหน
เน็ตแกไม่ดีเข้าแล้วมัน
บ่ได้เว้ยเด้งออก
ฉะ
ได้ได้
คืน
รวม
สิมาแก้เด้อเดี๋ยวสิเอาแผนบุกอีหลี
รวมมา รวมดู
กีแผนหับ
จะเจอแผนเคาน์เตอร์แอค
ไปเบิ่งแผนบุกตี
รวม คือ
เคาน์เตอร์แอคแท็ก
ส่งนอก
ไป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 
นอกได้ไหม
เมื่อเมื่อเมื่อมันก็จะเมื่อเมื่อเดินรถไปไปเบรกเห็นหน้านี่
สวรรค์นี่อยู่ไหน
สวรรค์เขตวะ
สวรรณเขต
คนละฝั่งกับ
เต้อยู่สวรรค์บ่ไม่ใช่เวียงจันทน์
ไม่รู้
น่าจะอยู่สวรรค์คนละฝั่งกับน่ะตี
แต่สวรรณเขตกับมุกดาหารพี่
วันมุกดาหาร
ไม่รู้เนี่ยประเทศลาวสองเท่าไหร่
ไม่ครับ
ใส่เกาะเลย
ใช่ไหม
แชมป์แชมป์สนามลำอันนี้ตัวไหน
น่าจะสวรรณเขตที่ไหนนะ
เบี่ยงติจัด
ข้างล่างไงวะ
สนามอะไรวะ
สวรรค์นะเสือลาย
บายบายสวรรค์
เบเบ
โอ้สวรรค์
เบสวรรค์
สวรรค์เขตพอดีเนาะโซจือเดี๋ยวมึงจะไปตอนหับเรามึงต้องไป
ชื่อทีมหรือเปล่า แบ่สวรรค์
เบสวรรค์
คืออะไร
เบสวรรค์
ซื้อทีมเหรอ
โอเค
อ่ะตัวแบ่นะเด้ก็โลโก้เขาเป็นตัวแบ่
ปิงแบะ หันปิงแบะสวรรค์
เบสวรรค์
โอ้ น่าจะแม่น
โอ้แม่นซะบ่ที่
อืมไม่ใช่เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวหารูปให้แป๊บนึงหารูปให้
อ๋อ
เป็นรูปแบ่นะเป็นตัวแบ่รอบที่แล้วที่หน่วยมันไปมีทีมแบ่สวรรค์
มีซะบ่ โอ้ตี
ทีมแบะ
ตีก็ทีมแบะสวรรค์
เดี๋ยว
เจอกับทีมบักโซคือกันมีคือกันในทีม
เชื่อไหมยัง
ทีมเฮียเฮีย
เฮียบักเซ
ทีม ทีมบิ๊กใหญ่ก็มีกันอีกทีมหนึ่ง
ทีมหยัง
อืม
ทีมหยัง
สกูบี้ดูบักเซ่
นี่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 
ใครแหน่ยังสื่อเทดูดีมีราศีตระกูลอยู่
เดี๋ยวอยู่สวรรค์เขตเต้นะ
ใช่ไหม
เบเบแบะไม่ใช่
เบ
เอาก็เห็นโลโก้มัน
เบสวรรค์
เบสวรรค์โลโก้เป็นกา
เป็น ก็เห็นโลโลโก้มันเป็นตัวแบ่เนาะ
เออกาโอ้เขาใส่
เออแมน
เขาอ่านเป็นลาวก็น่าจะแบ้อะไร
เบ้
เออนั่น
สัตว์
แข่งที่เวียงจันทน์นี่แข่งขันที่เวียงจันทน์ประเทศลาว
อ๋อเวียงจันทน์ประเทศลาว
เออเวียงจันทน์
เจอไหม
อ๋อ
เออ
สองแสน
อ๋อ
แข่ง
นะ
เด้
สองร้อยล้านกีบสามแสน
แล้วค่อยค่อยแจ้งอีกทีนึงว่าว่าไอ
อืม
สนามมัน
อืม
เออสองร้อยล้านกีบนั่น
สนามไหน
อืม
สองร้อยล้านกีบก็ประมาณ
ฮะสองร้อย
ประมาณสามแสนบาท
สามแสน
อืม
สามแสนบาท
เออ
สู้ไปสู้เดี๋ยวไปดู
ไปดูไปดู ก็เสร็จแล้ว มีในรถเลยผม
เอออยู่ใน
อ๋อ
เอาแล้วเอา
รถ
โอเคโอเคได้ได้อันนี้เบอร์
แล้วเอาแล้ว
L หรือ
แม่นจะเอาไปขายเด้อ
เอ็กซ์ แอล
สองเอล
ถ้าขายนี่ตู้จักบาทครับ
ถ้าเราพวกเอาสอง เอ็กซ์ แอล เลยครับ
ตัวละล้านเรา
ได้เอาอะไรไปแล้ว
บ่
เอ็กซ์ แอลสีแดง
ไปไปเอา ฮะ
เอ็กซ์ แอล สีแดง
ถ้าขายโอ้เป๊ปซี่
เอาเอาเอ็กซ์ แอล มาเปลี่ยนเอาสอง เอ็กซ์ แอล ดีกว่า
ได้
โอ้มีแต่อยากเปลี่ยนของพี่ฉันก็อยากเปลี่ยนเอาเบิด
บอกกับเปลี่ยนเอาคืนดีกว่าขอสองต่อ
ขอสองเลยเอาไปให้แผ่นตัวหนึ่ง
มาเท่าลงเลย
เออให้แผ่นตัวหนึ่งเลยป่ะเออ ให้แผ่นตัวหนึ่งเลยป่ะ
มามามา
เดี๋ยวโซฟอกโซฟาแล้วเนี่ยเอาดิ
มามามา
หือ
ให้มันแล้วใช่ไหม
เมื่อนะเจ้าฮะเออเมื่อไปไปไปเมื่อไป คันซีอยู่ด้นปั้นนี่ก็ได้
อ้าว
อืม
แถวเราเกือบกูได้ล่ะ
เออทงเกิบเอ้าเกิบเสียเซ็ตบัดนี้
บอเขาเกือบซุป สีใส่เกือบซุปเอามัน
เอาเช้าเกิบมาขายบ่โซ ฝากขายแล้วตีละหมักใส่เกิบเจ้าให้เราเลย อ้าวมันบ่เสือ
พี่นัทตัวอยู่สี
อ้าวเราซื้อได้เราดิ่งเกิบกันเฮ็ดละใส่
เอ็กซ์ แอลสีแดงอันนี้พี่เอาไปขายใหม่
เอาพี่แจ็คมาส่งคืนเราใส่พันหนึ่ง
มึงตีนแล้วแน่เราใส่เบอร์ยัง
โบนาอันนี้นะก็เสือนี่งามเลย
โอ้สวย
งามนี่มันเป็น
มันเป็นแบบสไตล์แบบคือวินเทจนะอ่ะ
เป็นคลาสสิกนะ
เป็นผ้าแบบเป็นผ้าแบบไม่ไม่
วินเทจ
ยังมีขายบ่พี่นัทนี่อ๋อ
เปียกนะ อยู่ออฟฟิศ
น้อง
โอ้ผ้า
มีขายมันบ่
เสีย
ดีแล้ว
สวยนะ
นี่เดี๋ยวพี่
ผ้านี่ระบายอากาศดีค่ะได้ไหม
ตัวกี่บาทนี่ ซื้อตัวกี่บาทนี่
นี่นี่ทีมน้องเชลซีนะ ตัวละห้าเราห้าร้อยบาทเนาะ
ห้าร้อย
ห้าร้อยบาทเนาะทุกคนเด้อโอ้ยเขาหลายอยู่ฟังไทยหลายเด้อนี่
เอฟซีฝั่ง เอฟซีฝั่งลาวก็ทักหาคอยได้ได้เลยว่าอยากสนใจ
จะสิไปขายหกร้อยเนาะ
จะจะไปขายหกร้อย
สนใจได้เสื้อน้องเชลซีเนาะตัวละหกร้อยบาท
กาดาวสามดาวนี่คือสามแซมแล้วนี่
ขาขาฝากดิลิขสิทธิ์แท้เลย
อันนี้ลิขสิทธิ์แท้เลย
สามแชมป์ได้เนี่ย
ลิขสิทธิ์แท้นะครับ
สามแสนหรือเปล่านี่
อืม
โอ้สามแสนเป็นสามดาว
นี่
สมมติสมมติว่าได้
แซม
ไปเตะอยู่ลาวได้อีกได้แชมป์อีกแม่นได้ลาวนี่เนาะ
ห้วยชนะทีมข่อยก็เฮ็ดสี่ดาวที่สี่แซมกินทีมพวกเจ้านะสี่แซม
นั่นนะอย่าขิงอ่ะ
สี่แซม
ขิงอยู่แล้ว
อ๋อ
ทีมเจ้ายังจะบริลงเตะจากเถื่อ
สี่แซม ข่อยเป็นข่อยเป็นโขดเด้
มันเป็นโค้ช
ได้ได้แต่ว่า
เอาขึ้นไปครับ
เดี๋ยวให้ถ่ายรูปรวมก่อน
ได้พี่ผมว่าจะบอกอยู่ว่าพี่นัทไม่ถ่ายรูปเหรอ
มามาถ่ายรูปก่อน
วันนี้เด็กกระโปดมาเยี่ยม
คลิปนี้ยาวเลยบ่จ้าวะ
เดี๋ยวสิแก้ได้พี่
อุ้ยแมวลายจะมางามเถอะวะ
เดี๋ยวมีเวลาเที่ยวสิลงมาแก้ได้ทีมเจ้าได้มา
อืม เอาในบ้านเจ้าพวกเจ้ามีคนโหดบ่
บ่ไหวหรือบ่เนี่ย โอ้กับพวกเฮาแล้วโหด
โหดสุดๆคัดมาได้บ่
อ๋อคันคัดมา โอ้เคยขาดคัดเอาทีมมาเตะใช่มาเนี่ยเรียบร้อย
สิคัดมาคือกันนะ
คันทีมห้ามเท้าเตะทุกคนนี่สุดยอดเลยบอกว่าเสียยับ
โบเอาเอาทีมมาเตะเอา
โอ้เอาทีมให้ทีมเฮา
เอาแม็กมาเด้
เออเอาครบทุกการ
บ่สู้บ่สู้
โกดโกดโกด
ไม่มีทีมงานไปเตะเหรอ
ฮะ
ไม่ไม่มีทีมงานเตะเหรอพี่
ผมเคยส่งเขาคันให้กันเลย
สมัครให้ ไปไหม
อะไรนะ
แล้วสิสมัคร
พี่สมัครให้แล้วเราไปเตะไหมทีมนึง
ลงไปให้คาเต้ขาว
โอ้ยบกากลัวกลัวปากแตก
ค่าสมัครเท่าไหร่ก็
ไม่น่าจะไม่ไหว
ได้ให้
ไม่ไหวไม่ไหว
เอามามาทีมงานอยู่ไหน
ขนาดเตะเตะ เตะกันเองก็ยังดอกดอกแค้วหลุดแล้ว
เขามีบอกแม็กเด้
คนเดียวเหรอ
โอ้ย อย่าเถอะ
แม็กมัตเตอร์อะไร
เราปิดประตูถ่ายรถเลยก็ได้
ถ่ายนี่ถ่ายนี่ก็ได้
เอาเอาเครื่องอะไรไปนั่นนี่
โอ้คนจะโต๊ะคนเนี่ย
เออฝนตกเมื่อดอก
ไม่ได้ขี่รถจักรมาเด้
ย่างไปบ่ได้
เมื่อดอกโอ้ยพวกเจ้าถนนมันมันหมื่นได้เดี๋ยวพลาดล้ม
ไปแล้วเนาะ
เหงาหยังเด้อ
โอ้บ่เหงาดอกมื้อแลงเขามีเวียก
เอ้ย
เอ้ย
เจ้าจะมาเหงาจังได้เด้อ
มื้อแลงข่อยสิเล่นเกม
อ๋อมีนัดบ่มาแรง
มือแรงเจ้าก็มี
มาแรงมีนัด
แม่แล้วเนาะมื้อแลงอยู่อยู่กับพี่นัท
โอ้ย ว้าว
ตกจะได้ซ้อมบอลหน่อย
จอดหน้าบ้านครับเป็นไรนะพี่
โอ้ สีนี่งามว่ะ
ไม่เป็นไร
มันเป็นเองบ่ว่าลวดยอมมาวะ
อ่ะสีมันคือแบบเสือป่าเลย
ใช่มันเป็นพัน
มาโคตรถ่ายรูปแถวมา
อ่ะตอนนี้มีเสือแมว
อันนี้เป็นนักรับเป็นนักรับครับ
ยิงไกลๆนี่
นักรับ โอ้ยว่ากับถึงนั่งฮับนั่งฮับ
เขาเรียกโก โกโก
อ่ะรับรองรับรองอารมณ์ของคนอื่น
ยิงยิงยิงไกล
ไปถ่ายรูปกันนะทุกคน
บ้านผมไม่ใช่ละ
มา
เอาเมื่อไหร่วะนี่
ที่เราเดี๋ยว
เออ
เราจะไปหาแล้ว
ได้ครับได้
จะพาไปกินอาหารอร่อยแล้วก็ทำอาหารให้กิน
เจอกันนะ
ไปเยี่ยมประตูเลยผมนะ
จะพาพี่นัทไปกินซอยจุอยู่สตู
เดี๋ยวทำ
ได้เลยได้เลย
ไปหาอยู่
ลาบทำก้อยทำซอยจุทำโอ้
ก่อนนั่นแหละวันที่แกไปแข่งบอลกับให้แกพาทีมงานไปสตูเลย
เดือนสองยังอยู่อยู่วะศัตรู ยังอยู่อยู่ที่เดือนสอง
เออยังอยู่อยู่เดือนสอง
โอ้คิดว่ามากไปเลยครับ
ของท่านมางมางอย่างไรเนาะ เดือนหกคุณเขาจะไปอเมริกากัน
เอาก็เลยมากไปแล้วนั่นเลย
อ่าอาจจะคอยมางตอนนั้น ยังอยู่อยู่จะชีวิตวันชีวิตวันอยู่ สร้างมาเห็นตูใหม่แล้ว เอาถ้า
คนผมก็ยังหักแมวแล้ว
ถ้าหนังเป็นโอ้มวยหมู่บ้านเป็น
เอาไปเลี้ยงไหมแมวอ่ะ
จำ
อันนี้เป็นหมู่บ้านตัวนี้เป็น
ตัวนี้ป่ะ
มันก็จะคุย
อย่า
ขอบ้าน
ตลอดทาง
อย่า
คอแล้วไหมคอแล้วไหมเราหายได้เนี่ย
ดาวเหรียญไม่เหนื่อย
ไปบ่เมื่อ
แต่ว่าสีมันขักอะดีป่ะ
เออสีมันงามลายๆงามดิเมื่อบ่
คือสีแพงปะโถเว้ย
เห็ดจนขาหักแมวอีก
เออนะโอ้บัดอยู่เฮือนน่ะเตะแมวมันกวนพระเขาฮะ
แม่ มึงบอกสแวนมึงตีมึงตีตีแมว
ผมบ่เคยเตะแมวเลยจ้า
ว้ายเพื่อนข่อยแมวเต็มอยู่ท่านข่อยบ่ฮักแมวแมวสิเต็มเพื่อนได้ยังไง
มันออกลูกเจ้าเอาไปผวดนำบ่ทัน
คนวายไปโปรดแมว
แมวแมวบานบ่
สวัสดีครับ
ตัวแม่ตัวแม่
บอกมันน่าจะพันมันแบบเขาผสมมันก็สัตว์แมวบ้านน่ะเขาผสมให้มันพันธุ์อื่นให้มันเป็นสีแบบนี้นะ
จะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตัวตึงเลยเนี่ยตัวตึงเลย
สวัสดีครับ
ตัวตึงเลยเนี่ย
นี่ว่าขับรถมาจากลาวเลยอ่ะ
ติดตามพี่เลย
เนี่ยแล้วว่าเดี๋ยวเรียน้เล่าเรียนประจำภาษาเล่าไทยสวัสดี
โอ
สวัสดีครับผม
ครับ
ดังนะโพสแต่ละทีเป็นล้านน่ะคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ
ดูอ่ะ
โอ
ตัวตึงด้วยเนี่ยตัวตึง้ด้วยเนี่ย
้
เดี๋ยวอ่าพวกผมจะเดินทางมีแต่วิ่งไง
อ่าเดี๋ยวกลับไปแล้วเรือไอ้นี่ไว้
ถ้าไว้ take care ไว้เจอกันอยู่ที่เวียงจันทร์
ได้ครับ
ที่ลาว
ที่ไป
เราไปสิ
ที่ไปด้วยไหม
ไป
จะไปไม่ไม่รู้เหมือนกัน
ไปเลยเนาะตัวตึงไม่ไปได้ไง
ไปไปไปโอเคไว้เจอกัน
ไปไปเที่ยวลาวขับรถดี
พี่ก็ได้เตะบอลครับพี่ก็เตะบอลมาครับ
ไม่ได้เตะครับไม่ได้เตะ
อ๋อเตะอย่างอื่นแทน
เดี๋ยวจะเตะมึงเลยตลอด
เตะแต่แค่มึงเทนได้ไหมล่ะวะเตะแค่
อย่าเตะแล้วครับล่าสุดหากระหลุดมา
แค่
เตะบาล
พอบ่จำก็เลยรู้
อุตส่าห์ส่งให้ไปเลย
เดี๋ยวพี่ไปเที่ยวหาอย่าลืมมานะลาวอ่ะ
มามามา
มา
เออ
ก็อยู่ด้วยกันนี่แหละ
อยู่ด้วยกันหมดเลยผมอยู่นนตลอด
อย่าลืมมานะ
ก็อยู่สตู
อืม
พวกพี่ไปตั้งแต่วันศุกร์
อยู่นั่น
ได้ได้พี่
เออได้ได้
เจอกันเจอกัน
เดี๋ยวทักหา
งั้นจะพาไปเล่นอยู่สตูด้วย
เราเตรียมไว้รอเลย
เตรียมยัง
อะไรนะ
เตรียมมา
ว่าดีๆเตรียมยัง
เตรียมของกินของอยากแนวกินแนวอยากสู้กันนะ
โฟกซองเลยเนาะ
เตรียมมาตั้งวงเลยมีคอนเสิ้ร์ตเลย
โอ
เปิดคอนเสิร์ตเลยคอนเสิร์ตหน่อย
ว้าวว้าวว้าว
เราไปปุ๊บสิให้เราผูกส่องกับตุ้มตาม
โฟกซอง
โอ้ เราผูกส่องผูกส่อง
ไป
โอเคโอเค
อ่าบ๊ายบาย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 เด้อเดินทางปลอดภัยพวกเจ้า
เจอกันเด้อพี่ใหญ่เด้อรักษาหำเจ้าดีๆเด้อ
โอ้พี่แจ็คบอกไปเลยเด้อเจ้านี่
เจ้า เออเจ้าต้องดูแลหำของตัวเองให้ดี
น้อง
โอ้ยคอยอยู่แต่เนี่ยมันสิไปไสเนาะ
ยัดรบกวนถามพี่นิวหน่อยได้ป่ะ
ได้ได้
ว่า
เอาบ๊ายบายบ๊ายบายเด้อครับ
รวมแพคเกจจิ้งทุกอย่างแล้วเป็นราคาเท่าไหร่
ได้ได้ได้
กระเป๋าพี่
แกแกรับทำให้อยู่เนาะ
มาแต่ลาวด้วยครับเนี่ย
โอเค เพราะว่าแก
ไอ้นี่ลืมเกือบ
ฮะ
คือไอ้บิ๊กอยู่นี่เนาะ
เกือบกูต้องใส่แล้วเว้ย
บอกเขาคิดว่าเจ้าลืมเกิด
บอกเออกูอยู่นี่เด้
มาจากลาว
ใช่ผมขับมาจากข้าม
เห็นนั่นน่ะกูว่าเหี่ยวเห็นพอดกูบอกว่าในรถป่ะ
เจ็ดร้อยหกสิบโล
เจ็ดร้อยเหรอไม่ไกลนะเจ็ดร้อยอ่ะ
ผม
ไม่ไกลพอรถทัวร์ใกล้ตลอดเด้
ออกมา บ่ายโมงจากนู่นบ่ายโมงมาถึง
เอากระเป๋าลงให้หน่อย
มาถึงอันนี้แหละ
บ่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 ที่ขึ้นรถอยู่
อ่า
บายบาย
ใส่ได้ไหมล่ะใส่ได้ก็ใส่ ออกจากนู่นบ่ายโมงมาถึงนี่ห้าทุ่ม รวมแวะกินข้าวด้วยอะไรไหม
ไม่เห็น
เออกูนี่แหละ
จากนี่ไปสกลก็ประมาณหกร้อยกว่า
บริตีนไงใส่อันนี้สิ
อ้าวเฝ้าเมื่อซะมามันเห่าพวกมึงนี่ไปไป
ใส่
ไปไกลหูไปไปออกมาเดี๋ยวสิโบกรถให้ อ้าหมา หมาหลายแถวเนาะ ไปไปไป หมามันเห่าเจ้าพี่แจ็ค
มันเห็นหมูกันเลยเห็นหมากันกันโอ้แมว
โอ้มันเห็นแมวอ่ะว่าเราเรียกหมากันหลายไปเลย ไปไปไปแมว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 เดี๋ยวสิเหยียบ ไป ไปเด้อทุกคนเดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัย See you again. See you tomorrow.
โอเค
See you next year. See you June.
โอเค See you June.
เจอกันเจอกัน
เก็บเก็บข้อมูลหาได้บิ๊กเด้อ
ดูแลเด้อ
เก็บข้อมูลหาได้บิ๊กเด้
ฮะเออ
เออหาเบิ่งแย่งตัวเองเด้อเบิ่งแย่งอย่าให้เป็นหยังเด้ออย่ามาหำเหิมหยัง
อ เนาะไอโซเก็บข้อมูลหาเนาะไอโซ บ่เก็บรักษาหำของเจ้าให้ดีๆเด้ออย่างที่เขาคอยบอกไว้
โอ้พวกเจ้าบอกเลยเจ้าหันแห่งนัดไทยอยู่อะนะโคหลอกโคราชบอกให้นอนนี่ก็ว่า
เออกับมีผู้เสียผู้สาวก็ธรรมดาเราเป็นผู้บ่าวเนาะเขาบ่ทันเอาเมียบ่คือเจ้าได้เด้อ
มีนัดมีนัดโคราช เบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อมินเด้อนี่แหละนี่ คอยก็บ่ได้ไปนอนห้องหองแฮมเดี๋ยวนอนอยู่นี่แหละนั่นนี่นี่เอาเอาบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนเดินทางปลอดภัยเด้อ คลิปนี้ก็จบแล้วทุกคนเนาะเจอกันคลิปหน้าเด้อเดี๋ยวถ่าเบิ่งเนาะมื้ออื่นเนี่ยว่าเฮาสิไปเลาะไซอยู่กรุงเทพนั่นนี่สำหรับใครที่อยากเจอตัวจริงก็มาเจอได้เด้อทุกคนนัดได้เดี๋ยวไปไซกับชีโพสต์บอกนั่นนี่ตลอด เพราะว่ามีนัดถ่ายคลิปกับพี่เหลือเฟือแล้วก็โอ้ยหลายคนนั่นนี่ยูทูบเบอร์เดี๋ยวเจอกันโอเค let's go เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย see you again.